ตึกดั้งเดิมของโรงพยาบาลวชิระเนาะค่ะ พอดียายก็มาเยี่ยมไข้เนาะค่ะเนาะ โอ้ นี่ค่ะ ตึกรุ่นแรกของโรงพยาบาลวชิระเนาะค่ะ นี่ค่ะ รุ่นใหม่ก็สิเป็นตึกสูงๆ ยายก็มาเฝ้าไข้อยู่ชั้นที่ 15 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายลงมาจ่ายค่ายา เห็นตึกรุ่นเดิมๆ สวยงาม ยายก็เลยเก็บภาพมาฝากจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ รู้สึกตึกนี่เพิ่นสิอนุรักษ์ไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ลงสีเนาะค่ะ จากสีเดิมก็สิซีดไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยลงสีใหม่เนาะค่ะเนาะ ทาสีใหม่เนี่ยค่ะ สวยงามมากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตึกดั้งเดิมเนาะค่ะเนาะ ของโรงพยาบาลวชิระ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปชมอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเนาะค่ะเนาะ สนามหญ้าเขียวเขียวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ปลูกต้นไม้เขียวงามมากค่ะ ค่ะ อีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ของตึกเดิมเนาะค่ะเนาะ ของโรงพยาบาลวชิระเนาะค่ะ เพิ่นก็ปลูกต้นเข้าแพะแม่นบ่คะเนี่ยค่ะ งามงามเนาะค่ะเนาะ ประดับไว้ทางเดินเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ ทางเดินไปศูนย์อาหารเนาะค่ะเนาะ ด้านโน้นค่ะ เดี๋ยวยายจะเดินไปศูนย์อาหาร หาอาหารกินจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ อีกด้าน นี่ค่ะ สวยงามมากเนาะค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างนี่ก็สิเป็นตึกใหม่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ตึกดั้งเดิมเพิ่น นี่ค่ะ ค่ะยายก็เก็บ ภาพโรงพยาบาลวชิระตึกเดิมๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ จ้ะยายบ่แน่ใจว่าสิลงได้บ่เนาะ พี่ยูเพิ่นสิอนุญาตบ่ นี่ค่ะ สวยงามมาก ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะเด้อ ฝากติดตามชมคลิปให้ยายนะจ้า สวัสดีค่ะ